สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นุกจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมบ้านชั้นเดียวค่ะ บ้านชั้นเดียวหลังนี้ค่ะ ก็มีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวบ้านกันเลยค่ะสำหรับหน้ากว้างของบ้านหลังนี้ค่ะ ก็มีความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้า ความลึกลงไปค่ะ ก็อยู่ที่ สิบ เมตรสามสิบค่ะ ตัวหลังคาบ้านค่ะ เรามุงด้วยหลังคากระเบื้อง ซีแพค นะคะ ตราเพชรสีเทาพยัดหมอกนะคะ ก็เป็นสีเทายอดนิยมเลยค่ะ ส่วนใต้หลังคาค่ะ เราจะใส่ฉนวนกันความร้อนให้ทุกหลังเลยค่ะ แล้วก็งานฝ้าของเรานะคะ จะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดภายนอกนะคะ เราจะใส่เป็นสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายกันแมลงให้ด้วยค่ะ ตามมุมต่างๆนะคะ แล้วก็สีทาตัวบ้านหลังนี้ค่ะ ตรงรอบนอกค่ะ เราใช้เป็นสีกึ่งเงานะคะ ลูกค้าเป็น ที โอ เอ ชิววันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ตัดด้วยสีเทาเข้มค่ะ แล้วก็เราจะมีติดบัวให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตามขอบหน้าต่างแล้วก็ขอบประตูนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสาโชว์แล้วก็ผนังโชว์นะคะ เราจะติดหินให้ด้วยค่ะ เป็นหินทรายนะคะ เคลือบด้วยน้ำยานะคะ เพิ่มความสวยงาม รวมทั้งเราจะมีไฟกิ่งตามเสาโชว์ต่างๆให้ด้วยนะคะ ทำให้บ้านดูโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ เราจะยกพื้นสูงที่ หนึ่ง เมตรค่ะ ลูกค้าก็จะมีบันไดทั้งหมด ห้า ขั้นด้วยกันนะคะ บันไดตรงนี้ค่ะ หน้ากว้างค่ะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ ลูกนอนตรงนี้ค่ะอยู่ประมาณ สามสิบ เซนค่ะ ลูกค้าก็จะเหยียบได้พอดีเลยนะคะ ตัวบันไดเราก็ปูด้วยกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ พื้นหยาบค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ เราจะใส่เป็นจมูกบันไดกันลื่นให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตรงนี้ค่ะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ ลูกค้า ขนาดของระเบียงนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็กำลังพอดีนะคะ ตัวระเบียงค่ะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ เหมือนกันกับบันไดเลยนะคะ จะเป็นลายเดียวกันค่ะ ก็จะดูสวยงามแล้วก็กลมกลืนนะคะ แล้วก็ตัวระเบียงค่ะ เราก็จะมีเป็นม้านั่งให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก่ออิฐปูกระเบื้องนะคะ ลูกค้าก็คือไว้นั่งหน้าบ้านได้ เจ้าของบ้านท่านใดอยากได้นะคะ ก็แจ้งได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะใส่เป็นราวก็ได้นะคะ ราวเหล็กหรือราวสแตนเลสก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะ ตัวนี้ด้านหน้าค่ะ เราจะตกแต่งด้วยหินกาบนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นหินสีดำนะคะ เคลือบด้วยน้ำยานะคะ ก็ดูเงาดูสวยมากๆเลยค่ะ ก่อนจะพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาดูประตูหน้าบ้านก่อนนะคะ ลูกค้า ประตูหน้าบ้านที่ลูกค้าเห็นบานนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ ก็คือทั้งสวยงามแล้วก็ทนนะคะ ลูกค้า ถ้าเจ้าของบ้านท่านใดอยากได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ เข้ามาห้องแรกของบ้านนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องรับแขกค่ะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดของห้องนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าคูณสี่จุดสาม เมตรนะคะ ลูกค้า ก็จะเป็นแนวยาวนะคะ แล้วก็ตัวห้องรับแขกค่ะ พื้นค่ะ เราปูด้วยกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ทางบริษัทก็จะมีงบกำหนดให้ค่ะ เราจะมีติดบัวกันเปื้อนให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นบัวเชิงผนังกันเปื้อนให้ค่ะ อันนี้นุกก็จะมีแบบมีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ส่วนสีภายในหลังนี้ค่ะ ทาด้วยสีขาวควันบุหรี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะทำให้บ้านดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวงานฝ้าค่ะ เราจะมีเป็นแบบฝ้าให้เลือกนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเป็นฝ้าซ่อนไฟนะคะ ตรงนี้ถ้าเจ้าของบ้านอยากได้ก็สามารถแจ้งได้นะคะ ตัวฝ้าค่ะ เราก็จะมีแถมเป็นไฟระย้าให้ด้วยนะคะ หนึ่งดวงนะคะ แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์ติดตามมุมต่างๆ เพิ่มแสงสว่างแล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วก็งานหน้าต่างนะคะ ในห้องรับแขกทั้งหมดนะคะ จะมีหน้าต่างอยู่สามบานด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะคะ ลูกค้าไว้เปิดรับลมนะคะ ขนาดไซส์ก็กำลังพอดีกับตัวบ้านนะคะ อันนี้เราจะออกแบบให้พอดีกับตัวบ้านเลยค่ะ ตัวอลูมิเนียมพวกหน้าต่างที่เราใช้นะคะ ความหนาจะอยู่ หนึ่งจุดสอง มิลค่ะ กระจกจะเป็นกระจกใสเขียว ห้า มิลนะคะ ลูกค้า แล้วก็ห้องรับแขกที่เราให้นะคะ นอกจากเราจะเดินปลั๊กไฟไว้แล้วนะคะ เราจะมีจุดทีวีให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเราจะเดินสายไว้ให้เลย รวมทั้งสายแอร์นะคะ ในห้องรับแขกและห้องนอนค่ะ เราจะเดินสายไว้ให้ทุกห้องเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องนอนห้องแรกของบ้านนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็คือเป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ลูกค้า ขนาดห้องนอนรวมห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ ห้าคูณสี่ เมตรค่ะ จะแบ่งโซนทำห้องน้ำอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ อันนี้ทางเจ้าของบ้านก็มีตู้เสื้อผ้ามาตั้งไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวไฟค่ะ เราจะมีเป็นไฟดาวไลท์ให้นะคะ สี่ดวงนะคะ เพิ่มแสงสว่างค่ะสำหรับหน้าต่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ซึ่งหลังนี้ค่ะ เราจะใส่เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งในห้องนอนทั้งหมด สี่ บานนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับแบบแต่ละหลังนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนกันเลยนะคะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนะคะ ขนาดของห้องน้ำก็อยู่ที่ สาม เมตรคูณเมตรห้าสิบค่ะลูกค้า ห้องน้ำที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือทางบริษัทจะมีงบให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือทั้งเซ็ตสุขภัณฑ์ที่ครบชุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกอ่างล้างหน้านะคะ ราวแขวนผ้านะคะ หรือว่าพวกกระจกนะคะ ตรงนี้เราจะมีงบประมาณให้ครบเซตเลยค่ะ แล้วก็ตัวห้องน้ำของเราค่ะ เราจะทำเป็นพื้นแบ่งโซนโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ แล้วเราก็จะมีก่อบังอายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนะคะ บังอายพอดีตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งกระจกนะคะ เดี๋ยวช่างกำลังมานะคะ แล้วก็เราจะมีการก่อช่องสบู่ให้ด้วย สอง ช่องด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องน้ำห้องที่สองของบ้านนะคะ นั่นก็คือห้องนี้เลยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้เราก็เรียกว่าเป็นห้องน้ำรวมนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทุกคนในบ้านเลยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ขนาดที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่เมตรแปดสิบคูณสามเมตรนะคะ ใครที่ชอบห้องน้ำกว้างนะคะ ก็เป็นขนาดนี้ได้เลยค่ะลูกค้า ตัวห้องน้ำค่ะ เราจะปูกระเบื้องให้นะคะ ตั้งแต่พื้นจนจดฝ้าเลยนะคะฝ้าห้องน้ำค่ะ เราจะทำให้ความสูงอยู่ที่ระดับสองเมตรหกสิบนะคะ ลูกค้า แล้วก็งานสุขภัณฑ์ค่ะ เราจะมีให้ครบเซตเหมือนกันทั้งสองห้องเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนงานพื้นค่ะ เราจะทำเป็นพื้นต่างระดับให้นะคะ แล้วก็เราจะมีการก่อบังไอให้ด้วยค่ะ รวมทั้งจะมีช่องสบู่ให้ด้วยค่ะ สองช่องค่ะ ส่วนประตูห้องน้ำเราจะใช้เป็นประตู ยู พี วี ซี นะคะ จริงๆ อันนี้เราจะมีงบกำหนดให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ เดี๋ยวนุกมีแบบมีลายให้เลือกนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำทุกห้องนะคะ เราจะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งให้หนึ่งบานนะคะ ลูกค้าไว้สำหรับเปิดรับลมแล้วก็เปิดระบายอากาศได้ค่ะ ตัวหน้าต่างบานกระทุ้งในห้องน้ำอะค่ะ เราจะใส่เป็นมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สองของบ้านนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ขนาดก็อยู่ที่สี่คูณสามจุดห้า เมตรนะคะ ลูกค้า ตัวห้องนอนค่ะเหมือนกันเลยนะคะ เราปูด้วยกระเบื้องเหมือนกันกับห้องรับแขกนะคะ แล้วก็เราจะใส่บัวกันเปื้อนให้ทุกห้องนะคะ รวมทั้งหน้าต่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นบานเลื่อนหนึ่งบานนะคะ อันนี้จะเปิดรับลมได้ดีนะคะ ลูกค้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราจะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ซึ่งเราจะวางไว้บนหัวนอนนะคะ ลูกค้าก็สามารถตั้งเตียงตรงกลางได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟในห้องนอนค่ะ เราจะใส่เป็นดาวไลท์สี่ดวงตรงนี้นะคะ เรื่องฝ้าค่ะ ระดับพื้นถึงฝ้าที่เราให้นะคะ อยู่ที่สามเมตรนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนอนนะคะ แบบทุกหลังก็คือจะมาตรฐานไว้เลยที่สามเมตรนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามของบ้านนะคะ ลูกค้า ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ขนาดก็อยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ ก็คือจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ไซส์เล็กนะคะ แต่ก็สามารถวางเตียงได้นะคะ อาจจะเป็น สามจุดห้า ฟุตก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ห้องนี้ค่ะ เราก็จะออกแบบให้มีหน้าต่างบานเลื่อนหนึ่งบานนะคะ ลูกค้า เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะชนกับห้องนอนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ส่วนไฟนะคะ ดาวไลท์ที่เราติดให้ค่ะ ก็มีสี่ดวงเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเพิ่มแสงสว่างค่ะ แล้วก็จุดติดแอร์นะคะ เราจะมีให้ในห้องนอนทุกห้องนะคะ รวมทั้งห้องรับแขกด้วยนะคะ ประตูที่เราให้ค่ะ นุกก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ เราจะมีงบให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดบานพับนะคะ ลูกบิดคันโยกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกันชนประตูนะคะ ตรงนี้เราก็มีงบกำหนดให้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกตามที่นุกส่งให้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องครัวนะคะ ลูกค้า ก่อนที่จะเข้าไปห้องครัวค่ะ ประตูที่ลูกค้าเห็นสวยๆตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้ลูกฟักค่ะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้ก็สามารถแจ้งนุกเป็นงานเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เปิดเข้าไปยังห้องครัวนะคะสำหรับห้องครัวของเรานะคะ ห้องนี้ค่ะก็มีขนาดอยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้าทางเจ้าของบ้านก็ได้มีการเอาตู้เย็นเอาตู้มาวางไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ ตัวห้องครัวค่ะ เราจะมีงบให้นะคะ ก็ว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งบานซิงค์อ่างล้างจานนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีงบกำหนดให้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้ค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนะคะ เราจะก่อให้อยู่ที่ความยาวอยู่ที่สี่เมตรด้วยกันนะคะสำหรับตัวห้องครัวค่ะ พื้นอันนี้ทางเจ้าของบ้านอยากได้เป็นพื้นลายออกโทนดำนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะคะ ถ้าอยากได้แบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าต่างห้องครัวค่ะ เราจะมีเป็นหน้าต่างบานเลื่อนให้สองบานนะคะสองฝั่งนะคะ รับรองว่าเปิดรับลมได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะสำหรับตู้ไฟตู้คอน sumer ที่เราให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้ของ Schneider นะคะ ลูกค้าจะเป็นตู้ที่มีระบบ safety เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันฟ้าผ่านะคะ ไฟดูดไฟช็อตตรงนี้เราจะมีระบบตัดอัตโนมัติให้เลยค่ะ แล้วที่ลูกค้าเห็นที่เป็นกล่องอันนี้นะคะ จะเป็นกล่องของกล้องวงจรปิดนะคะ ถ้าทางเจ้าของบ้านอยากติดตั้งเพิ่มก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เปิดออกมายังด้านหลังบ้านนะคะ ลูกค้า ตัวประตูที่เราให้อันนี้นะคะ จะเป็นประตูที่ทนแดดทนฝนนะคะ ลูกค้า อันนี้ทางบริษัทก็จะมีให้ค่ะ แล้วก็เปิดออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดลงด้านล่างนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นชานพักนะคะ แล้วก็จะมีบันไดลงทั้งหมดห้าขั้นด้วยกันนะคะ ด้านหลังบ้านลูกค้าจะมีการต่อเติมเพิ่มนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็งานรอบบ้านนะคะ ลูกค้าเราจะมีงานเทพื้นรอบบ้านให้อยู่ที่หนึ่งเมตรด้วยกันนะคะ อันนี้คือที่เรามีให้ทุกหลังเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าหลังจากที่นุกพาชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ชอบกันไหมคะ แบบบ้านหลังนี้ค่ะ ก็เป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะคะ ของ Anavin ของเราค่ะ ก็รับสร้างบ้านทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะอยากได้บ้านแบบไหนนะคะ บ้านสองชั้น ชั้นครึ่งหรือว่าชั้นเดียวนะคะ จะกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสร้างนะคะ ทางบริษัทของเราค่ะ ก็รับสร้างบ้านในโซนกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานทุกจังหวัดเลยนะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการพารีวิวชมบ้านเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ